สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันปวีณา เกษตรกรวัย 61 ปีจากชุมพร ที่เคยรู้สึกเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เก่าติดหล่มโคลน ชีวิตฉันเคยเต็มไปด้วยความเหนื่อย ลุยสวนมะม่วง ทุเรียน มังคุด เจอนกจิกผลไม้ พ่อค้าต่อราคาจนแทบร้องไห้ และหนี้ที่ทำให้ใจฉันเหมือนเมฆครึ้ม บางคืนถึงกับนั่งคุยกับต้นมะม่วง ถามว่า ชีวิตฉันมีแค่นี้จริง ๆ หรือ เพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เหมือนชีวิตวนอยู่ในวงกลม ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายทาง แต่ฟังนี่สิคะ วันหนึ่งลูกสาวยื่นหนังสือให้ The Seven Spiritual Law of Success โดยดร.ดีแพค โชปรา ฉันคิดว่า เล่มนี้จะช่วยอะไรได้ แต่แค่หน้าแรก เหมือนมีแสงสว่างวูบวาบในใจ ฉันลองทำตาม 4 กฎแรก แล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลย นั่งเงียบริมคลองแค่ 10 นาที ใจฉันสงบ พลังใหม่ผุดขึ้นมา เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เก่าสตาร์ทติด ฉันแจกมังคุดให้เพื่อนบ้าน หมู่บ้านกลายเป็นงานวัดผลไม้ ลุงสมานเอามะพร้าวมาแลก เด็กๆวิ่งมาช่วยเก็บผลไม้ แล้วกฎที่ 3 และ 4 ล่ะ ฉันยิ้มให้พ่อค้าที่เคยต่อราคา พูดว่า มะม่วงหวานลองชิมสิ เขากลายเป็นลูกค้าประจำ แนะนำร้านอาหารในเมืองให้ ส่วนการปล่อยวาง ฉันหยุดกังวลเรื่องฝน รดน้ำด้วยใจรัก ผลไม้สวยเกินฝัน มะม่วงหวานฉ่ำ ทุเรียนเนื้อแน่น ขายได้ราคาดี หนี้ลดลง ใจฉันเบาเหมือนลำธาร อยากรู้ว่า 4 กฎนี้คืออะไร เปลี่ยนชีวิตฉันจากเครียดจนผมร่วงเป็นยิ้มได้ทุกวันได้ยังไง ไปดูคลิปเต็มที่ช่องของฉันเลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย กดดูเดี๋ยวนี้ คุณจะได้แรงบันดาลใจเหมือนฉัน และถ้าอยากให้กำลังใจ กดลิงก์ Buy Me a Coffee ด้วยนะคะ เหมือนชวนฉันจิบกาแฟสักแก้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเล่าในคอมเมนต์ว่าคุณอยากลองกฎข้อไหน ไปดูกันเลยค่ะ